สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาลงแนวทางหวยลาวพัฒนาให้นะคะ หวยลาวพัฒนาผลที่ออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแอดที่มันเข้านะคะตัวตรงเข้าตรงๆล่างค่ะ แอดถึงฟันธงล่างของวันที่สามเดือนเดือนสิบเอ็ดหกสี่ค่ะ แอดฟันธงล่าง แต่มันมาเข้าตัวกลับบนค่ะ ห้าเก้าบนนะคะ ตัวที่แอดฟันตัวที่แอดเน้นไม่เข้านะคะ มาเข้า ห้าเก้าค่ะ เป็นตัวกลับห้าเก้าบนนะคะ ผลที่ออกฮานอย เอ้ย หวยลาว หวยลาวพัฒนาออก หกห้าเก้าข้างล่างเก้าห้าค่ะ มาดู มาดูของ งวดวันที่ นี่นะคะ งวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะคะ ลาวพัฒนา แอดฟันธงหนึ่งกับสองนะคะ แอดเน้นเน้นล่างเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ มีอยู่เก้าคู่ แต่รอบนี้วันนี้แอด มีให้ตัวกันด้วยค่ะ แล้วแต่ใครจะซื้อนะคะ ที่แอดกันเนี่ยมันออกได้บนได้ล่างค่ะ แอดเห็นงวดที่ผ่านมา ตัวที่แอดตัดทิ้งอ่ะ มันเข้าเข้าล่างตรงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะ แอดฟันธงหนึ่งกับสองนะคะ หวยลาวพัฒนาวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดหกสี่ หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด นะคะ กัน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด กันแค่สามตัวแอดว่าไม่เยอะนะคะ สมมุติว่าถ้าเราทุนน้อยงบน้อยเนี่ย เราซื้อบนล่าง แต่แอดขอเน้นเน้นล่างดีกว่า แต่ตามจริงอ่ะแอด ขอเน้นเน้นล่างไม่ต้องกลับเลยค่ะ แต่พอแอดไปเห็นงวดที่ผ่านมาน่ะ งวดของวันที่สามน่ะมันเข้าตัวกลับนะคะ บนมันมาบน แต่งวดนี้มันคงจะมาล่างให้เราตรงๆนะคะ เราก็กันบนไว้นิดนึง ไว้บนตัวละห้าบาทสิบบาท ข้างล่างเราก็เน้นเน้นไปเลยเนี่ย เน้นเน้นไปเลย ถ้าสมมติว่ามันเข้าถูกใจ ถูกใจตัวไหนก็เน้นก็ฟันเลยค่ะ ฟันหนักๆเลย ที่แอดวงเนี่ย แอดขอประกันว่าลาวพัฒนาของแอดที่ให้สูตรเนี่ย มันเข้าจริงค่ะ มันเข้าจริง แอดขอบอกนะคะ เนี่ยค่ะ เล่นไปเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแทงไปเลยค่ะ หวยลาวพัฒนา เนี่ยค่ะ เน้นเน้นล่างนะคะ แอดขอฝากช่อง เก้าเก้า แอ พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ถ้าแอดลงคลิปอะไร คลิปไหนอ่ะ มันจะเด้งขึ้นบอกเลยค่ะ ตามนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม ถ้าชอบแอดก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ